นี่เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เพิ่งเช่าจริงๆแล้วหลวงปู่ทวดเนี่ยผมเช่าทุกสัปดาห์นะนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้โอ้โหนึกว่าองค์นี้จะได้ราคานะ เสียดายนิดนึงไอ้กระเทาะข้างหลังจ้ะ นี่ก็เช่านี่แตกข้างหลัง นี่ผมไม่ได้ทำแตกนะแตกมาเก่าเนี่ย นะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะ นะครับนะ พี่ๆนะครับนำมาให้เช่านะครับเนาะก็เช่าทุกพิมพ์นะครับผมเช่าทุกพิมพ์ทุกสภาพนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับทุกพิมพ์ทุกสภาพนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่เช่าในวันนี้นะ ก็โอเคนะนี่ก็โอเค จริงๆมีพระที่เตรียมไว้หลายองค์เลยนะอยากให้ดูนะโดยเฉพาะพระเอ่อ ขุนแผนเคลือบนะวัดใหญ่ชัยมงคลผมอยากให้ดูมากองค์นี้ผมผมดูมาแล้วหลายปีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทันเดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะสวยๆอย่างนี้ก็ได้หลักแสนนะนี่เสียดายแตกนะครับเนาะ นะครับ ก็ เวลาที่แตกเนี่ยข้อดีของเขานะคือเราเห็นมวลสารชัดๆเลยนะนะครับผมเองผมก็ชอบนะพระที่มีรอยกระเทาะมีรอยฝนนิดๆหน่อยๆผมชอบนะแต่ราคามันอาจจะไม่ได้นะแต่ผมว่าผมเวลาที่ดูเราดูง่ายดีนะครับเห็นไหมเนื้อแข็งแกร่งเลย นะครับดูง่ายดีครับนะครับ เห็นไหม เนี่ยดูดิปึ๊กเลยอะ แบบนี้ดูง่ายเลย ไขว่านน้ำว่านนี่ครบเลยมวลสารครบ
พรุ่งนี้ร้านเปิดปกติไหม
เปิดครับพรุ่งนี้เปิดปกตินะครับพรุ่งนี้ทำงานปกตินะครับนะเผื่อท่านไหนที่สะดวกก็แวะมาครับเนาะก็เข้ามาได้ นะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับตอนนี้เนี่ยลูกค้าที่นำทองคำมา เอ่อทอคอมมาขายนะก็ผมบอกได้เลยไม่ต้องรับบัตรคิวเลยนะเข้ามาได้เลยนะครับเนาะเข้ามาปุ๊บตรวจเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับชั่งน้ำหนักดูรายละเอียดนะครับพระที่เล่นผมเช่าตามเล่นนะพระที่ไม่นิยมนี่นะผมซื้อ ราคาเป๊ะนะครับเนาะไม่ต้องหลอมนะครับเนาะไม่ต้องกังวลนะครับท่านไหนที่สะดวกก็เดินทางเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ ปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์และเข้ามาได้เลยปิดวันเสาร์วันหนึ่งนะครับ เห็นป่ะพระส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแต่งตรงตูดนะ ดึงงัดออกมาปุ๊บมันมีเนื้อเกินๆเขาก็ปาดปาดนะวิธีการดูไม่ยากดูบ่อยๆนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะครับสำหรับผมนี่ผมให้คะแนนหลวงปู่ทวดนี่เบอร์ต้นๆในในในการทำงานผมเลยนะนะครับผมเองเนี่ยผมแบบนะผมถือว่าเป็นพระเป็นพระที่ แบบ ที่สุดแล้วอะนะที่สุดเลยจริงๆนะครับเนาะ ซื้อขายด้วยรายละเอียดด้วยนะครับเนาะประสบการณ์ทุกอย่างดีจริงๆนะครับเนาะ เนี่ยกราบขอบพระคุณนะครับนะก็